เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับก็เป็นประเด็นสำคัญในเรื่องของการประชุมคณะรัฐมนตรีซึ่งวันนี้คณะรัฐมนตรีเขาได้มีมตินะครับว่า ข้าราชการที่ เป็นเกษตรกรเนี่ยนะครับแล้วก็มีชื่อในเรื่องของการรับเงินเยียวยาเกษตรกรวันนี้เนี่ยเขามีมติไม่ให้ข้าราชการเนี่ยได้รับสิทธิ์ในเรื่องของเงินเยียวยาเกษตรกรนะครับเราลองมาดูรายละเอียดในมติคณะรัฐมนตรีวันนี้กันนะครับเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคมนะครับคณะรัฐมนตรีได้มีมติรับทราบเจตนารมณ์ผลการพิจารณาของคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้ครั้งที่ 2/2563 ในเรื่องของการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดโควิด -19 ในกรณีที่เป็นข้าราชการนะครับเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องและเกิดความชัดเจนในแนวทางปฏิบัติโดยมีรายละเอียดก็คือการให้ความช่วยเหลือเกษตรกรกลุ่มเป้าหมายของโครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั้นมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่มีรายได้หลักมาจากการประกอบอาชีพการเกษตรนะครับและได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตซึ่งกรณีข้าราชการเนี่ยนะครับข้าราชการประจำและลูกจ้างรวมถึงข้าราชการบำนาญที่ประกอบอาชีพเกษตรกรเนี่ยไม่เข้าข่ายเป็นผู้มีสิทธิ์รับเงินช่วยเหลือภายใต้มาตรการดังกล่าวเนื่องจากได้รับค่าตอบแทนและสวัสดิการจากภาครัฐอยู่แล้วนะครับ ทั้งนี้หากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้จ่ายเงินช่วยเหลือให้กับกลุ่มข้าราชการดังกล่าวไปแล้วขอให้ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ประสานกับกรมบัญชีกลางพิจารณาดำเนินการหักเงินจากค่าตอบแทนคืนกระทรวงการคลังต่อไปเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบนะครับเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม 2563 นะครับในเรื่องของข้าราชการที่มีอาชีพเป็นเกษตรกรด้วยนะครับขึ้นทะเบียนเกษตรกรด้วยเนี่ยไม่มีสิทธิ์รับเงินช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรสำหรับในกลุ่มข้าราชการนะครับโดยเขาให้เฉพาะเกษตรกรที่มีอาชีพหลักมีรายได้หลักจากการเป็นเกษตรกรจริงๆเท่านั้นนะครับและถ้าข้าราชการคนใดที่ได้รับเงินไปแล้วนะครับก็ให้กรมบัญชีกลางดำเนินการหักเงินคืนกระทรวงการคลังต่อไปนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรสำหรับท่านที่อยากจะรับทราบข้อมูลข่าวสารกับเราในคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ